น้องชื่อน้องอะไรนะปันก่อน
แต่เขาโทรไปส่วนเงินเช็คอะไร
พี่ลองดูเบอร์เบอร์หนูว่าเป็นคนโทรของบางคน แล้วเป็นน้องเป็นจอยที่อยู่สมาคมอีกคนหนึ่งน้องโทรไป อ่าเขาบอกว่าที่แรกโทรไปแล้วไม่ติด
เฮ้ยพร้อมไหมดิ
หนูก็เลยเออไม่แน่ใจเดี๋ยวมาแจ้งหน้างาน
ถ้ายังไม่พร้อมท็อปก็ขยับกลับไปก่อน
คือเราอะที่คาไว้จริงๆต้องตัดแต่แรกแล้วล่ะแต่ว่าเราอะอยากจะคาไว้ให้น้องบางคนไม่ได้เล่นเผื่อมีโอกาส คือไม่มีคู่แล้วใช่ไหม เออ ใช่หนู ตัดเต็มเลยเด็กที่ลงติดคุณสมบัติ ใช่ถ้าถ้าสมมติว่าแจ้งถ้ารับสาย
แต่ถ้าเปลี่ยนคนอะไรไม่ได้
คือจริงๆอะมันเปลี่ยนไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นอะคะแนนเราคือถ้าเราไม่จับสลากแล้วติดต่อได้ก่อนอะก็โอเค แต่ว่าจับสลากไปแล้วอะถ้าสมมติว่าประเภทคู่มันใช้กฎรวม คะแนนรวมแต่ว่าถ้าสมมติว่าหาคนมาเสริมอะแล้วคะแนนไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีผลกับคนอื่นด้วย ก็คือต้องแจ้งตัดนะคะแต่ว่าเรากลัวตัดออกไปแล้ว ถ้าติดต่อได้ก่อนถ้าติดต่อได้ก่อนอะจะหาทางอีก แล้วพอสายพอวัน
จะจะจะท็อปขยับเข้าหาลูกหน่อย ขยับขาทุกครั้งด้วยทำอะไร
ถ้างั้นแจ้งตัดนะคะ ค่ะ
ดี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 เฮ้ยเสิร์ฟลูกอื่นไม่มีตอนนี้เสิร์ฟ แต่แล้วเสิร์ฟขยับขาก่อน ออนออนเสิร์ฟแทงหรือไซด์ข้างอย่างเดียว ท็อปไปจับท่าตัวดีๆก่อนจะท็อปอ่ะ เนี่ยท่าดีแล้วล็อก อืม เฮ้ยแล้วเสิร์ฟเขาเสิร์ฟเขาแบ็คก็เอาแบ็คแฮนด์รับก่อนดิออนแบ็คแฮนด์นะ อย่างแรกนะลูกเสิร์ฟมันตั้งเยอะเองเสิร์ฟแค่ลูกนี้เขาลูกเดียว ถ้าซ้อมเสิร์ฟมาเนี่ยเรามีทั้งสั้นโฟร์แฮนด์เรามีทั้งพุ่งยาวแบ็คแฮนด์ ถ้าออกไปเนี่ยเน้นลูกเสิร์ฟที่ออกสั้นโฟร์แฮนด์กับยาวเข้าแบ็คแฮนด์เยอะๆหน่อย เสิร์ฟให้เป็นเกมชนเลยเสิร์ฟไฟข้างยาวแล้วรอชนแบ็คอย่าเสิร์ฟแต่โด่งๆนะ ถูกป่ะแล้วทุกครั้งที่จะ top ท่า top อะไรของเอง เนี่ยไม่ต้องรีบจะฉากตัวตัดขยับขาตัดแบ็คแฮนด์นี่มัน footwork ให้มันดีก่อนแล้วค่อยขยับตัว top ไม่ใช่ขยับสเปซสปะแบบนี้ ถูกไหมเนี่ยว่า top เนี่ยหยิบเอวลง top ให้มันดีๆไม่ใช่ top เนี่ยเองกระตุกแขนอยู่กับที่อย่างเงี้ย จริง ปรับปรับตัวเองใหม่เลยเรื่องลูก top แล้วทุกครั้งที่ว่าจะตัดหรือไงขยับขาให้มันดีๆทั้งเข้าออกก้าวขาเข้าตัดปุ๊บกลับออกมา footwork ให้มันดี ใช่สเปซเมื่อไหร่เองจะตีไม่โดนลูก เพราะมันทำอะไรไม่ถูกไง เห็นไหมออกไปนี่ออกไปเสิร์ฟลูกยาวไปเลย ผมก็สั้นโฟ ไม่เอาไอ้ลูกหนักเข้าไปเฉยๆนานๆทีเสิร์ฟที วัน แล้วเสิร์ฟยืนคอยแบ็คแฮนด์เอาเสิร์ฟดูมัน ช้าหน่อยดิแล้วเสิร์ฟช้ารอลูกขึ้นน่ะเออ เออ ทำไม เฮ้ยตอนชิดโต๊ะโต๊ะ เฮ้ย เฮ้ยช้าก่อนช้าก่อนเขาจะเสิร์ฟช้าก่อนดูลูกก่อน เฮ้ย เฮ้ยช้า มาก่อนเลย รับยังไงเขาเจอสวีเดนน่ะ วันเขาเสิร์ฟรอเฮ้ยรอลูกก็คือ ดูดู พร้อมนะ นี่ทุกครั้งที่ขยับท็อปอ่ะเขาให้สอนกระโดดจิ๊ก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 อย่างนี้เหรอ ลองคิดที่เราเวลาเราขยับตัวท็อปเราขยับตัวท็อปยังไง เราซ้อมท็อปเราซ้อมยังไงนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมยางจีนเอ็มตีไม่ลง ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเขาเป็นเม็ดสั้น เม็ดสั้นเนี่ยจะแพ้ลูกโดยที่มันไม่ค่อยหมุน โค้ชไม่สอนเองเสิร์ฟดัน ดันยาวๆเข้าแบ็คแฮนด์ พอเขางัดมาเองลองชิดโต๊ะชนแบ็คแฮนด์ แล้วเองแค่ยังไม่จำเป็นต้องฉากตัวเลย แล้วตอนลูกที่เขาตัดในลอยซ้อมมาเยอะเองขยับตัวไวขยับตัวท็อปไวจะตาย นี่พอเขาตัดโดดเข้าแบ็คเองขยับจิ๊ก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 แล้วก็ตีขึ้นเฉยๆ เห็นป่ะ ทำไงได้ที่เอาที่ซ้อมมาใช้อ่ะ ขยับตัวท็อปอ่ะ ซ้อมซ้อมมันเยอะ เอาให้มันสักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะลองนึกดูว่าขยับตัวยังไงแล้วก็ตาเนี่ยมองหน้าไม้คู่ต่อสู้มองให้โค้ชคนอื่นไม่ต้องมอง เห็นป่ะ อ่ะทำไม เปิดเสร็จพลิกตัวขยับขาดีๆ ไอ้เวลาเสิร์ฟไม่ต้องโยนลูกสูงมากโยนเสิร์ฟง่ายๆพอ ขยับตัวท็อปอย่างนี้เหรอ การนัด แล้วพอเสิร์ฟคนเดียวเขาได้แฮนด์เลย ซ้ายข้างลูกเข้าโฟร์ เขาขึ้นมาอะไรนะ ไล่ไหมล็อกเมื่อกี้เขาที่เสิร์ฟจากข้าง เขาตีขึ้นมาโด่ง เขาต้องขยับตัวท็อปเดียว แล้วลูกโด่งๆลูกตั้งๆซ้อมมาแล้วต้องท็อปยังไงโค้ชไม่ควรต้องบอก
สายจริง
นะแรงใจลูกตั้งๆจะบอกให้ลูกที่มันลอยมาแต่ละลูก
เหมือนเม็ดเลยอะ ไม่เคยเจออะไรสายตรงเลย
ช้ากว่าที่โค้ชป้อนให้ดังนั้น ทำไม่ได้ เราปรับตัวดูนิดนึงแล้วเสิร์ฟเสิร์ฟที่ลูกยาวแฟดแฟดยาวเข้าไปแฮนกับสั้นโฟร์แฮน ป่ะแล้วลูกตั้งๆขยับตัวท็อปเข้าหาลูกให้ไว้อย่าสะบัดแขนมั่วไปมา เห็นป่ะ แค่นี้เลยเสิร์ฟยาวส่งลอยชนแบ็คแฮนด์เลยแล้วถ้าเลยเขาตีมาเลยเราก็เฉียดขวาท็อปก็ได้ไม่ได้ก็ดีดแบ็คแฮนด์ไป
โตแต่น้อง
ไปนู่นหรือเปล่า น่ารีบอีกแล้ว ง่ายดิ
ประเภทเยาวชนหญิงเดี่ยว อายุไม่เกิน สิบสาม ปี คู่ที่ สองร้อยสามสิบหก ถึง สองร้อยสี่สิบสาม รายงานตัวเวลานี้ค่ะ ประเภทเยาวชนหญิงเดี่ยว อายุไม่เกิน สิบสาม ปี คู่ที่ สองร้อยสามสิบหก ถึง สองร้อยสี่สิบสาม รายงานตัวเวลานี้ค่ะ
เนี่ยดีดี อย่าลืม เฮ้ยเนี่ยตีตีล็อกนี้เรื่อยๆอ่ะออน
เตมิตรถิ่นแก้วเจริญชัย
ล็อกนี้เรื่อย
และคุณพัฒน์สมานมิตร รายงานตัวค่ะ
ๆเฮ้ยออน ล็อกเสิร์ฟอะเสิร์ฟแบบยาวเข้าไปเลยไม่ใช่เสิร์ฟนี้ ขายดีตามองช้าจะเสิร์ฟทิ้งลูกเดิมเลย
เสื้อทีมอะไรอ่ะ
อย่ายืนติดโตนะเขาเสิร์ฟยาวอ่ะดูก่อน ไม้สูงไว้ไม้สูงไว้อย่าชิดโต๊ะ